สวัสดีค่ะ พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้าชื่อสุรีรัตน์ โชติฤทธิคุณ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท Global Vision International รับผิดชอบดูแลในส่วนทางด้านของบัญชีและฝ่ายบุคคลนะคะ ข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของพระพรและการช่วยกู้ของพระเจ้านะคะ ที่มีถึงตัวข้าพเจ้าในวันนี้ ก็ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้สมรสกับคุณยุทธนานะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้เข้าไป ร่วมทำงานร่วมกับคุณยุทธนา ซึ่งธุรกิจของคุณยุทธนาก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะ ธุรกิจแรกก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำไม้หอม แล้วก็ธุรกิจที่สองก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ แล้วก็ผลิตเว็บไซต์นะคะ ซึ่งปัญหาก็เกิดขึ้น เกี่ยวกับ ธุรกิจตัวที่สองก็คือของการทำเว็บไซต์ แล้วก็โปรโมทเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ข้าพเจ้าไม่คาดฝันว่าว่ามันจะเกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับข้าพเจ้ามากว่าจะเป็นเรื่องของบัญชี ถ้าให้ถามตรงๆคือตัวข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีประสบการณ์ มีอยู่วันหนึ่งสรรพากรก็เข้ามาตรวจสอบนะคะ สถานที่ตั้งบริษัทตรวจสอบกิจการบริษัทนะคะ ซึ่งณวันนั้นที่สรรพากรเข้ามาเขาก็แจ้งว่ามาตรวจสอบ แต่ว่าวันนั้นข้าพเจ้าไม่อยู่นะคะ แล้วก็มีน้องๆในบริษัทอยู่ แล้วน้องก็บอกว่าเนี่ยสรรพากรเข้ามาถ่ายทั้งบ้านทั้งรถทั้งอุปกรณ์สำนักงานว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นของใครเป็นของกรรมการหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แจ้งมากับทางข้าพเจ้า แล้วก็ ทางบัญชีที่ข้าพเจ้าจ้างมาบอกว่าเราโดนภาษีย้อนหลัง ซึ่ง เราสองคนก็ตกใจมากว่าเอ๊ะ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งตรงนี้เราได้จ้างบริษัททำบัญชี แล้วก็ได้ได้ถามทุกขั้นตอนว่าเออเหตุการณ์นี้จะมีไหม แล้วก็ปัญหาเรื่องของภาษีจะมีไหมทาง บัญชีที่ที่ข้าพเจ้าจ้างก็บอกว่าไม่มีนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดจากตัวที่เป็นงบโฆษณาของลูกค้า ซึ่งตรงนี้เราเคยถามบัญชีว่ามันเป็นรายได้ของบริษัทไหม เราจำเป็นต้องยื่นภาษีหรือเปล่า บัญชีก็ยืนยันกับเราว่าไม่ต้องไม่ถือว่าเป็นรายได้ เพราะมันเป็นเงินผ่าน ซึ่งเรารับมาแล้วก็ไปจ่ายให้กับเขาอีกที เราเป็นเหมือนแค่ตัวกลางนะ ตรงนี้เราก็ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ไง เราก็เราก็หันมาถาม สามีนะคะว่า เราสองคนก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว ทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ถึงต้องเกิดขึ้นกับเรา ณ วันที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ ก็ค่อนข้างเครียดมาก เพราะว่าเรา สรรพากรเขาก็ก็เหมือนเหมือนพูดมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องชดใช้อยากเหมือนกับอยากได้ทั้งบ้านทั้งรถแล้วแล้วก็ แล้วก็เงินซึ่งตัวงบโฆษณาตัวที่ข้าพเจ้าพูดถึงนะคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือ เงินงบโฆษณาของลูกค้านี่ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะตั้งบัตเจ็ตมาเท่าไหร่เราก็นำไปเท่านั้นนำไปนำไปจ่ายให้กับ บริษัทที่เราทำโฆษณาต่ออีกทอดหนึ่ง ซึ่งถ้าถ้ามองเป็นเม็ดเงินก็ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทก็ค่อนข้างก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ ลูกค้าเจ้าหนึ่งก็ประมาณหลักแสนซึ่งถ้ารวมๆกันงบโฆษณาของแต่ละเจ้าตั้งแต่ตั้งบริษัทก็ก็เหยียบหลักล้านได้ว่าว่าว่าจะค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดว่าเราถึงต้องโดนภาษีย้อนหลังนั้นก็ก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันก็ เอ่อณวันนั้นเราก็ได้เข้าไปคุยกับสรรพากรเขาก็ตรวจสอบ บัญชีของเรานะคะซึ่งตัวที่เป็นตัวงบโฆษณานี้ก็ ค่อนข้างเยอะ นะคะแล้วเขาก็ดูแล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาคือเขาพูดกับเราบอกว่า ต้องการให้เราเสียภาษีย้อนหลังเราก็ เราก็เราก็เราก็อึ้งกันนะคะสองสามีภรรยาก็อึ้งกันแล้วบอกว่าเออถ้าพี่ให้โดนเยอะขนาดนั้นเราคงไม่มีตังค์จ่ายเพราะว่าตัวนี้ก็ลูกค้าแต่ละคนก็ค่อนข้างหนักอยู่รวมๆแล้วเป็นล้านซึ่งตัวที่เราจะต้องโดนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ถึงขั้นว่าปิดบริษัทได้เลยนะคะเพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ก็ เราก็ไม่รู้ว่าว่าว่าเราจะจะให้พี่เขาช่วยยังไงได้แล้วเราก็สองคนก็อธิษฐานกันนะกับกับ สามีก็อธิษฐานกันอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะจบลงยังไงทางเราก็อธิษฐานอย่างเดียว ก็ ด้วยความเป็นมนุษย์ของข้าพเจ้านะคะก็อึดอัดก็เครียดอยู่เหมือนกันบางครั้งก็มีมีบ่นว่าเอ๊ะพระเจ้าเหตุการณ์นี้ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยทั้งๆที่เราไม่ได้ไม่ได้อยากจะอยากจะทำหรืออยากจะผิดพลาดณจุดจุดนี้นะข้าพเจ้าก็โทรกลับไปถามคุณพ่อของข้าพเจ้าว่าเนี่ยทำไมมันต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ด้วยทั้งๆที่เราสองคนตั้งใจจะทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะคุณพ่อก็บอกว่า พระเจ้า มีพระพรนะคะเบื้องหลังปัญหาก็คือพระพรให้เราอดทนรอคอยนะแล้วก็เชื่อฟังว่าว่าพระเจ้าจะมาช่วยเราอย่างแท้จริงนะณวันนั้น ข้าพเจ้าก็นั่งนิ่งแล้วก็คิดอยู่แล้วก็ คุยกันกับสามีว่าอยากให้ปัญหานี้มันจบลงแล้วก็วันนี้เราอดอาหารอธิษฐานกันเถอะก็ร่วมใจแล้วก็อดอาหารอธิษฐานกันหนักนะเพราะว่า ถ้าถ้าถามว่าไอ้ช่วงที่เครียดก็เครียดจริงๆเลยก็เลยวันนั้นก็ตัดสินใจนะว่าเออให้พระเจ้าช่วยเหลือก็อธิษฐานกัน กับสามีนะพอเช้าวันรุ่งขึ้น เราก็ได้รับคำตอบจากบัญชีที่เราจ้างนะคะแล้วก็โทรมา โทรมาบอกเราว่าทางสรรพากรเขาสรุปเรื่องให้ให้แล้วนะเราก็เลยถามเขาไปว่าเป็นยังไงบ้างทางบัญชีเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาจะให้เราเสียภาษีย้อนหลังแค่ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะคะก็อยู่แค่หลักหมื่นนะคะก็คือถือว่าไม่มากซึ่ง เมื่อข้าพเจ้าได้ยินคำตอบนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากว่าพระเจ้าทรงเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มาทันเวลาอย่างแท้จริงที่ปัญหา ที่หนักอึ้งอยู่ก็ได้รับการปลดปล่อยแล้วก็ได้รับการคลี่คลายลงนะคะท้ายนี้ข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะทุกท่านไม่ว่าจะเจอภาระหนักปัญหาสักเท่าใดนะคะให้เราวางภาระนั้นแล้วก็วางใจแล้วก็มองที่พระเจ้าว่าพระเจ้าก็จะเข้ามาช่วยกู้แล้วก็มาทันเวลาเสมออย่างแท้จริงนะคะก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ